สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางนะครับท่ามกลางนะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับแล้วก็อิสราเอลนะครับกับอิหร่านหรือไม่นะครับมีโอกาสไหมที่อิหร่านนะครับจะเข้ามาร่วมในสงครามนี้แล้วรัสเซียล่ะครับมหาอำนาจนะครับขณะนี้เนี่ยส่งเสียงอะไรมาบ้างนะครับมาฟังข่าวแปลต่างประเทศนะครับชิ้นนี้กันนะครับ รัสเซียนะครับฉีกอิสราเอลเหนือการกระทำที่ผิดกฎหมายต่อชาวปาเลสไตน์การโจมตีของฮามาสไม่ใช่ไม่เป็นการยั่วยุเป็นอย่างไรครับมารับฟังกัน ข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าการโจมตีที่เผ็ดร้อนของรัสเซียต่ออิสราเอลท่ามกลางสงครามกาซาทูตของปูตินนะครับตำหนิอิสราเอลสำหรับการโจมตีของฮามาส ภายหลังการเหน็บนาซีขณะนี้นะครับรัสเซียตำหนิรุนแรงนะครับต่ออิสราเอลการไร้ซึ่งกฎหมาย ขณะที่สงครามในกาซานะครับร้อนแรงเดือดดาลต่อไปรัสเซียได้ถืออิสราเอลนะครับสำหรับความรับผิดชอบนะการโจมตีนะของฮามาสในวันที่เจ็ดตุลาคม ในขณะที่รัสเซียนะครับได้ประณามการโจมตีของฮามาสอย่างไรก็แล้วแต่นะครับพวกเขาได้ตำหนิอิสราเอลสำหรับการยั่วยุการโจมตีนั้น การกล่าวนั้นนะครับในนามของรัสเซียนะมาจากทูตรัสเซียนะครับที่ประจำสหประชาชาติ ทูตท่านนั้นนะครับดมิทรีโพยานสกี้ได้กล่าวว่าสัญญาณนั้นไม่อยู่บนด้านหนึ่งและไม่สมดุลยุติธรรม รัสเซียนะครับตำหนิอิสราเอลสำหรับการโจมตีฮามาสโดยรองเอกอัครราชทูตนะครับรัสเซียประจำสหประชาชาติดมิทรีโพยานสกี้นะครับกล่าวว่า พวกเราประณามอย่างไม่มีเงื่อนไขต่ออะไรที่ถูกกระทำต่ออิสราเอลในวันที่เจ็ดตุลาคม พวกเราไม่สามารถปิดตาของพวกเราต่ออะไรนะครับที่กำลังเกิดขึ้นที่นั่นและเรานะต้อง เอ่อซื่อสัตย์นะครับตรงไปตรงมาอย่างที่สุด การระเบิดนะครับของความรุนแรงในตะวันออกกลางถูกสร้างโดยหลายปีของการไร้ซึ่งกฎหมาย และความต่อเนื่องของการปฏิบัติต่างๆที่ผิดกฎหมายของอิสราเอลต่อปาเลสไตน์ กล่าวได้ว่ามันไม่เป็นการยั่วยุเป็นความไม่สมเหตุสมผลอย่างสมบูรณ์และพวกเราไม่พร้อมนะครับที่จะหนุนหลังตรรกะนี้ เหมือนบรรดาหุ้นส่วนจำนวนมากนะครับของพวกเราบนเวทีนานาชาติ แถลงการล่าสุดนะครับของรัสเซียนะครับมาหลายวันภายหลังที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้ตำหนิอิสราเอล ปูตินนะครับได้เทียบการปิดล้อมกาซาต่อการยึดครองของนาซีและได้วิพากษ์วิจารณ์นะครับวิธีการที่โหดร้ายนะครับทารุณของอิสราเอล ปูตินนะครับได้หนุนหลังนะครับสิทธิของอิสราเอลที่จะปกป้องแต่คัดค้านการโจมตีขนาดใหญ่นะครับต่อกาซา ปูตินนะครับยังได้คัดค้านต่อการบุกรุกรานทางภาคพื้นดินนะครับ ของวงล้อมชาวปาเลสไตน์ทุกที่ถูกปิดล้อมที่คาดหวังนะครับของทางอิสราเอลด้วย ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับยังได้ตำหนิบรรดานโยบายสหรัฐสำหรับความรุนแรงในตะวันออกกลาง สงครามในกาซานะครับเริ่มเริ่มต้นนะเมื่อฮามาสนะครับได้เริ่มการโจมตีนะแบบประหลาดใจต่ออิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคม การโจมตีนะครับครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยได้สังหารประชาชนมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน รวมถึงนะครับผู้หญิงและเด็ก ประชาชนราว สองร้อย คนนะครับได้ถูกนำพาไปเป็นตัวประกันโดยฮามาสและกลุ่มทหารอื่นๆนะครับที่มีฐานอยู่ในกาซา นับแต่นั้นมานะครับอิสราเอลเนี่ยได้ทำการระเบิดใส่กาซานะครับอย่างไม่ลดละ ทำการสังหารประชาชนนะครับไปกว่า ห้าพัน คน อิสราเอลนะครับยังได้ปิดล้อมกาซานะตัดการจัดส่งอาหาร ยารักษาโรค น้ำและพลังงานอีกด้วยนะครับ วันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับก็เป็นการแสดงบทบาทนะครับของรัสเซียนะมหาอำนาจอีกชาติหนึ่งนะซึ่งอยู่ขั้วตรงข้ามนะครับกับมหาอำนาจตะวันตกนะซึ่งส่งเสียงออกมาประนามตำหนิอิสราเอลนะครับถึงการกระทำนะที่รุนแรงนะครับต่อประชาชน ชาวปาเลสไตน์นะครับในกาซานะครับและพูดถึงเรื่องของการกระทำที่ไร้ กฎหมายนะการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับก็ต้องดูนะครับเพราะว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนะครับนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยก็ได้บินไปพบกับรัฐมนตรีนะต่างประเทศของอิหร่านนะจะเป็นยังไงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี